Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปล่อยเพลงไปเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ่ะไปล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปเป็นปล่อยเพลงเนาะ
ใช่ครับก็เพิ่งปล่อยเพลงไปนะครับเป็น Mister C นะครับผมก็ล่าสุดก็เป็นงาน showcase ไปนะครับก็เพิ่งแบบว่าไปโชว์เพลงสดๆให้แบบแฟนๆเห็นนะครับผมแล้วก็มีแฟนๆมาติดตามแล้วมาดูกันนะครับผม
เป็นยังไงบ้างได้ปล่อยเพลงแล้วสำหรับเรา
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับแต่ว่าแบบว่าก็ดีใจครับที่แบบผลตอบรับก็ค่อนข้างดีครับก็ล้านแตกแล้วครับล้านวิวแล้วครับ
โอ้ล้านแตกเลย
ใช่แล้ว
เขาดาวใช่ไหมเราเองเขาดาวตลอดเวลาเลย
เขาดาวเขาดาวก็เห็นเลขดีดเลยฮะแบบว่าเจ็ดแสนแปดแสนเก้าแสนล้านหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณล้านสามแล้วครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับ Mister C ครับผม
อย่างเพลงนี้เป็นยังไงมันเริ่มต้นมายังไงถึงเป็นแบบ Mister C
เพลงนี้นะครับจริงๆก็เอ่อจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแบบอยากทำเพลงมานานแล้วครับแต่ว่าเหมือน เหมือนอยากเพลงทำเพลงอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบว่าออกมาแล้วเป็นสไตล์เราที่สุดแล้วก็เป็นแบบเป็นตัวตนเราอะไรเงี้ยซึ่ง ก็จริงๆมี plan กับพี่ออฟมานานแล้วว่าจริงๆพี่ออฟเขาอยากให้ทอมแบบเดบิวต์เป็นศิลปินในค่ายแบบของ DMDMusic แบบเต็มตัวเพราะปกติเวลาแบบก็มีร้องเพลงบ้างในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนแบบอยากให้ทอมแบบลองมาจริงจังเรื่องเพลงดูเลยใช่ครับก็เลยแบบว่า พอพี่ออฟก็ถามว่าแบบเพลงแรกเนี่ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยทอมก็แบบคิดไม่ออกว่าจะเอาสไตล์ไหนอะไรเงี้ยฮะก็ก็เลยแบบว่ามี reference ของ sound ดนตรีอยู่หนึ่ง sound แล้วก็เลยแบบเหมือนส่งให้เขา
อ่า
ฟังแล้วก็บอกว่าอยากให้ตัว sound เนี่ยมันประกอบอยู่ในเอ่อตัวเพลงทอมแล้วก็อยากอยากให้เพลงทอมเนี่ยมันชิลๆอะไรเงี้ยครับ ก็ได้เป็นพี่เทนมัสคิเทียในการแต่งตัวเพลงออกมา จริงๆก็เคาะแล้วก็แบบว่าปรับแต่งกันมาหลายเวอร์ชั่นมากๆเลยครับจนแบบจนทอมชอบแต่ว่าคนอื่นก็ยังไม่ชอบ
เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันแบบมันมันฟังฟังยากนิดนึงเพราะทอมแบบว่าเวลาเหมือน ทอมจะเป็นคนที่แบบว่าฟังเพลงแบบเฉพาะกลุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็กลัวแบบว่าแฟนๆหรือว่าแบบทุกๆคนแบบฟังแล้วไม่ get เท่าไหร่เงี้ยมันกลัวมันจะง่วงเกินไปหรือว่าอะไรเกินไปอะไรเงี้ยครับอืมอืม
ถกกันนานไหมอะกว่าจะแบบมาถึงตรงกลางที่อ่ะโอเคทางค่ายก็
โห โหนานครับนานคิดว่าแบบว่าเกือบปีได้อะกว่ากว่าจะออกอะใช่ครับ
ถ้าเอานาน
จริงๆเพลงก็แบบ โหมันมันละเอียดมากๆเลยครับหมายถึงว่าทำแล้วก็แบบเคาะกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนจนเสร็จ เสร็จเป็นตัว master เพลงที่แบบว่าทุกคนแบบเห็นด้วยแล้วเนี่ยผมฟังแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีท่อนหนึ่งที่ เอ่อต้องเอาพี่พี่ท็อป Lazyloxy ครับเข้ามา featuring ด้วยเพราะว่าจริงๆมันจะมีบาร์ของห้องที่มันแบบว่างอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันมันยังได้อีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าคุยคุยไปคุยมาแล้วเนี่ยผมก็เลยแบบ เอ่อให้ทีมงานแบบว่าลองคุยกับพี่ท็อป Lazyloxy ว่าแบบว่าอยากให้แบบเขามาเขียน rhyme ให้แล้วก็มาแต่งในตัวเพลงครั้งนี้ครับผมก็เลยแบบได้ออกมาเป็นแบบสมบูรณ์แบบเป็นแบบว่ามี featuring เป็นพี่ท็อป Lazyloxy ด้วยครับ
เออสมบูรณ์แบบตามที่ใจต้องการเลย
ใช่ครับก็แบบว่าเข้ามาลองแล้วก็แบบว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับเพราะว่าเหมือนเขาเขาก็มี rhyme ที่ดีมีสไตล์ที่ดีในการแบบว่าแต่งอะไรเงี้ยครับก็ช่วยทำให้แบบตัวเพลงของทอมเนี่ยมันดูมีสีสันมากขึ้นครับ
สิ่งที่ทอมอยาก กับแฟนๆในเพลงนี้
ครับก็จริงๆความหมายของตัวเพลงนะครับก็เป็น feel เหมือนประมาณว่า เอ่อตัวเพลงอะครับก็จะเป็นคนที่คอยปลอบโยน แบบคนที่รู้สึกเศร้าซึ่ง Mister Sea เนี่ยมันมันหมายถึงว่าทะเลใช่ไหมเหมือน
อ่า
feeling ประมาณว่าเราแบบเวลาเรา sad เราแบบ ผิดหวังกับชีวิตหรือว่า hurt อกหักเสียใจอะไรเงี้ยเราจะนึกถึงทะเล เป็นอย่างแรกในการที่แบบอยากจะมาชะล้างความเจ็บปวดอะไรเงี้ยครับแต่ว่า Mister Sea นี้ก็คือในฐานะเหมือนเราเลยเราก็แบบเป็นเหมือนตัวแทนทะเลพอแบบว่าช่วยแบบทำให้เขามีความสุขทำให้แบบเขา healing แบบว่า แบบ ความเสียใจแล้วเนี่ยเขาก็ถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปสู่โลกความเป็นจริงอะไรเงี้ยเขาก็ทิ้งทะเลเราไปอะไรเงี้ยอะไรอย่างนั้นครับประมาณนั้นแต่ว่าแบบ ก็ เราก็เป็นแบบทะเลแต่ว่าเราไม่เสียใจที่แบบว่าเราได้ปลอบโยนเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่แบบรักเราตอบหรือว่าแบบชอบเราตอบอะไรเงี้ยเรา
อืม
เราก็แบบยินดีกับเขาด้วยที่เขาแบบว่าดีขึ้นแล้วหรืออะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบ
เหมือนมันเป็นหน้าที่ของเราอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงภูมิใจกับเพลงนี้ของตัวเองไหมฟังครั้งแรกมันแบบตื้นตันเลยไหม
ภูมิ ก็ภูมิใจนะครับหมายถึงแบบจริงๆก็มีเพลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนมันมี ดี เอ็น เอ อะไรบางอย่างในหัวสมองเราที่แบบว่าทำให้ทำให้มันออกมาเป็นตัวหนึ่งเพลงอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบเออก็ก็ดีใจครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยเราได้เริ่มแบบลองทำอะไรใหม่ๆแล้วในชีวิตที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย ครั้งหน้าอาจจะเป็นอาจจะมีแบบ มี inspiration หรือว่ามีไอเดียอะไรต่างๆที่สามารถทำให้ตัวเพลงต่อๆไปเนี่ยมันมันดีขึ้นหรือว่า ใช่ครับแบบว่าเหมือนมีไอเดียที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยอืม
อ่ะแสดงว่าพี่ plan แล้วเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับมีแล้ว
อุ้ยมีแล้วเป็นยังไงยังไง
มีแล้วเพลงที่สองแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยก็ เออจริงๆตัวเพลงใช่ไหมครับของทอมก็จะเป็น Mister Sea มันก็ชิลๆแล้วก็แบบว่าจะเป็นฟังสบายๆหน่อยแต่ว่ามันก็จะมี feel ประมาณว่าแบบมันเป็นป๊อปอิเล็กทรอนิกอะไรเงี้ยครับมันก็จะ เหมือนเหมือนไม่ได้แบบ mass เท่ากับเอ่อตัวเพลงที่แบบ top hit ติดชาร์ตในแบบตลาดทั่วไปตอนนี้อะไรเงี้ยก็เพลงหน้าอาจจะเป็นแบบแนวๆนั้นก็ได้เพราะผมแบบว่าผมเริ่มตามใจพี่ออฟแล้วเพราะว่าผมได้ทำเพลงแรกแล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบว่าเหมือนมันมันแค่สนอง need สนองความอยากความต้องการของแบบของเราอะไรเงี้ยครับว่าแบบอย่างน้อยแบบเราจะเป็นศิลปินสักทีอ่ะเราต้องแบบเป็นคนที่ represent มันหรือว่าเป็นคนที่ เสนอ เสนออารมณ์อะครับด้วยความเป็นตัวเราอะไรเงี้ยอืมแต่เพลงที่สองจะเป็นยังไงหรือว่าแบบว่า ตัวเพลงจะเป็นยังไงหรือว่าแบบอยากให้มันดีแค่ไหนเนี่ยก็แบบว่าแล้วแต่แบบทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยอาจจะแบบลองฟังคนอื่นมากขึ้นเพื่อให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
อาจจะเห็นทอมมี่แบบว่ามาใน way มีท่าเต้นลง TikTok พร้อมให้ทุกคน challenge อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
เออ
รอติดตามนะครับ
เอออย่างทอมมี่เองแบบว่าเราเขาเรียกว่าอยากเห็นตัวเองใน part การเป็นศิลปินยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
อยากเห็นตัวเองใน part การเป็นศิลปินยังไงบ้าง
ของผมเหรอครับจริงๆผมรู้สึกว่า เอ่อสำหรับในฐานะการที่แบบเดบิวต์เป็นศิลปินแล้วเนี่ยก็อยากเห็นตัวเองใน part ของ performance ครับ แบบประมาณว่าแบบอาจจะแบบ อยากมีทำโชว์ที่ดีขึ้น แล้วก็ hold stage ได้ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เหมือน เวลาทุกครั้งที่มาร้องอ่ะผมรู้สึกว่าผมแค่ ผมไม่อยากแค่มาร้องเฉยๆแล้วอะคือทุกๆครั้งที่ร้องอะครับมันก็ตั้งใจใช่ไหมฮะแต่ว่ามันเหมือนผมอยากเพิ่มแบบศักยภาพในการโชว์ของของตัวเองอะให้มันดีมากๆแบบ แบบดีทุกๆ ครั้งดีแบบมาก ๆตลอดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนแบบทุกครั้งที่ขึ้นให้คนดูสนุกไปกับโชว์ของเราได้ด้วยอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่ครับ เหมือนแบบ hold stage ให้อยู่แบบว่าให้แบบทุกคนจดจำในแบบว่าฐานะศิลปินแล้วแบบ enjoy กับเพลงที่เราร้องหรือว่าแบบ เขาเรียกนะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ยกับกับกับตัวเพลงอะไรเงี้ย
สมมติแบบ ภาพที่เราอยากเห็นในฐานะศิลปินอะ
อะไรนะครับ
ภาพที่อยากเห็น ในฐานะศิลปิน
จริงๆผมอยาก <laughs> ผมอยากมีคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าขึ้นมาโชว์แบบกีตาร์เดี่ยวๆ แล้วก็แบบ feel feel ตามตามตาม feel ณ
อ่า
ณ moment ตอนนั้น
อ่า
แค่นั้นที่คิดไว้แล้วแบบว่าเหมือนแค่มีคนดูแล้วก็แบบ คือผมรู้สึกว่าการการ การโชว์ บนแบบคอนเสิร์ตหรือว่าบน stage อะไรเงี้ยมันมันมีความแบบ เขาเรียกนะมันไม่เสถียรนะฮะมันจะมีความแบบ สดมากๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่ทำอะไรเงี้ยมันจะมี มันจะมีแบบอะดรีนาลีนหรือมีอะไรที่มันหลั่งออกมาในตอนนั้น แล้วมันก็รู้สึกว่า เออมันสามารถทำให้มันแบบ พลังได้ณแบบ magic moment นะช่วงนั้นนะครับเออมันสามารถแบบขยายโชว์ได้หรือว่าอะไรต่างๆ ได้ที่แบบ ที่แล้วแต่เราจะรู้สึกแล้วแล้วแต่เราจะทำตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยอืมก็แบบว่าสักวันหนึ่งแบบอยากจะโชว์แบบอย่างอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยอยากอยากจะมีโชว์ที่ดีขึ้นมาแบบว่าเป็น บันทึกไว้ในแบบว่า YouTube หรืออะไรเงี้ยที่แบบ ครั้งหนึ่งเราแบบว่าทำมันแล้วแบบ พอโชว์เสร็จแล้วแบบรู้สึกแบบโล่งใจแล้วมีความสุขแล้วแบบ หันกลับมาดูกี่ครั้งก็รู้สึกว่าแบบเออ เราเคยแบบทำสิ่งดีๆ แบบ ไว้บนโลกใบนี้หมายถึงว่าโชว์อะไรเงี้ยไว้บนโลกใบนี้หนึ่งอย่างอะไรแบบอืมอะไรอย่างนั้นครับ
อยากให้ใครมาดู
อะไรนะครับ
คนพิเศษของเราเลยเราอยากให้ใครมาดูวันนั้น
เออใครมาดูบ้าง
จริงๆ คนพิเศษของผมอะครับคือทุกครั้งคือผมอะโชว์คอนเสิร์ตมามาสองสามรอบแล้วใช่ไหมครับก็เริ่มมีประสบการณ์บ้างแล้วก็รู้บ้างแล้วแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า ยังไม่เคยให้ที่บ้านมาดูเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณปู่คุณย่าเขาก็แก่แล้วทอมก็โตมากับแบบคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยเหมือนเป็น feel แบบว่า ถ้าสมมติมันเป็นแบบคอนเสิร์ตใหญ่เดี่ยวของตัวเองหรือว่าอะไรถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่าที่จะโชว์อะไรเงี้ยก็อยากให้แบบที่บ้านมาดูเหมือนกันเหมือนเพราะ
เขารู้ไหมว่าเราร้องเพลงได้หรือเราแบบเอ้ยเราเดบิวต์เป็นศิลปินอะไรเงี้ย
รู้รู้รู้ เขาก็แบบก็เขาเรียกอะไรนะคุณคุณย่าก็อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับอยู่ปราจีนบุรีอะไรเงี้ย
อ่า
เวลาเหมือนอะไรเสร็จปุ๊บเขาแบบเขาจะชอบโทรมาแล้วบอกเออ เขาจะจำชื่อไม่ได้หรอกสมมติบางทีแบบว่าไปร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าคนคนคนมีอายุหน่อยไหมครับเขาก็จะแบบเออไอเพลงเนี้ยที่แบบเขาจะฮัมฮัมหรืออะไรเงี้ยเออหนูร้องดีนะหนูร้องสไตล์นี้ดีนะเออเพลงล่าสุด Mister Sea เขาก็บอกว่าเออทอมมี่ร้องเพลงแนวนี้ก็ดีนะแบบว่าเพราะดีอะไรเงี้ยเหมาะกับทอมอะไรเงี้ยครับ เวลาเราไปโชว์แบบ ที่ญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยครับก็แบบยืนคู่กับน้องนิวกับน้องเฟิร์สอะไรเงี้ยที่แบบว่า อะไรเงี้ยครับเขาจะชอบแบบเซลเขาเป็นแบบ แฟนคลับผมและคนเออใช่คนนึงเหมือนกันอะไรเงี้ย
แฟนคลับโนหนึ่งแฟนคลับโนหนึ่ง
แบบว่าเก่งเข้า YouTube เก่งนะพิมพ์ชื่อทอมมี่เก่งอะไรเงี้ยครับอะไรอย่างนั้นครับ
อ๋อคนแรกคือถ้า search ชื่อก็คือแบบขึ้นคนที่ search บ่อยสุดคือคุณย่าเลย
ใช่ใช่ครับก็จริงๆมันไล่เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบผมไม่ค่อยได้กลับบ้านอะไรเงี้ยเขาก็คงคิดถึงหลานอะไรเงี้ยครับก็ก็ feel feel นั้นครับเหมือน cover อะไรเขาก็ติดตามตลอดแล้วก็แบบรู้ตลอดว่าเราไปไหนอะไรเงี้ยครับอืม
อย่างนั้นรู้แล้วว่าทุกวันนี้ทำผลงานเพื่อใครเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายให้ฝากเพลงอีกรอบแล้วกันครับ
ได้ครับผมก็ฝากเพลง Mister C ด้วยนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ล้านวิวแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel นะครับช่อง DMDMusic นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลง Mister C นะครับ featuring กับพี่ท็อป Lazy Loxy นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
ฝากคุณย่าไปออกทีวีด้วยนะคะ
แม่หนูออกทีวีแล้วนะ <laughs> ได้เดี๋ยวคุณย่าเห็นนะ <laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ